สถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม อบรมให้ความรู้ตามโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจ เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันนำโดยพันตำรวจเอกเลิศศักดิ์ เขียมทรัพย์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลท่าข้าม
ทางสน.นะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับเราอย่างที่ทราบกันแล้วนะครับว่า เดี๋ยวนี้ อาชญากรรมอาชญากรเนี่ย มันมีเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ เพิ่มขึ้นเนาะมีแต่เพิ่มขึ้นแล้วทุกวันเนี่ยมันมีที่แอบซ่อนตัวด้วยมันไปอยู่ใน อินเทอร์เน็ตนะไปอยู่ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ต นะครับแล้ว มันก็ ไม่เห็นนะครับหน้าตา นะครับมันไปแอบอยู่มันจะเอาหน้าใครมาใส่ก็ได้นะครับเอาหน้าพี่สุพงศ์ก็ได้นะอยู่ดีๆโดนแฮ็กเฟซนะพี่สุพงศ์โทรไปยืมเงินเพื่อนอย่างเงี้ย นะโดยที่พี่สุพงศ์ไม่รู้เลยใช่ไหมเห็นไหมครับ อาชญากรนะครับมันเข้าไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับและทุกวันนี้ความเสียหายเป็นไงมากหรือน้อยครับ มากนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของบัญชีม้านะครับต้องระวังเลยนะครับนะครับมันทุกรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้น ผมเคยอบรมนะครับกับ เครือข่ายของชุมชน นะก็แจ้งให้ทราบนะครับว่า เราอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อนะครับ
เราจะมีมาตรการยังไงนะครับในการที่จะ ทำให้ ในชุมชนของเรานะครับทั่วๆไปนี่ก็เคหะเมื่อคืนก็เคหะหนึ่งส่วนสี่ก็ท่านท่านประธานสมชายก็ประสานมาเมาสุรา ส่งเสียงดังโวยวายนะครับก็ประสานผ่านผมมาผมก็แจ้งสายตรวจไปนะครับคือเราเราต้องประเมินนะครับก็คือก่อนเกิดเหตุระหว่างเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุนะครับจากตอนเกิดเหตุเนี่ยถ้าถ้ามีอะไรที่มัน พูดง่ายๆถ้าภาษาชาวบ้านก็คือมันไม่ มันไม่เข้าตานะครับเราคิดว่ามันมันจะรับไอ้ลุกลามบานปลายนะครับเราก็แจ้งแจ้งตำรวจก่อนนะครับตำรวจจะได้ตั้งหลักนะครับ การตั้งหลักของตำรวจนะครับหนึ่งนะครับคือการไปปรากฏกายนะครับสองก็การออกคำสั่งสุดท้ายก็คือการใช้กำลังนะครับเขาเขาวัวนะครับน้องมานิดนึงนะครับ คือ อย่างอย่างคนคนร้ายแข็งแรงนะครับเราสามารถที่จะ ดึงด้วยนะครับ ดึงถ่างนะครับดึงถ่างอย่างนี้นะครับเพื่อเพื่อให้เขาทรงตัวลำบากแล้วก็ล้มลงนะครับ อ่าสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวนี้นะกรณีเขาล้มลงนะครับกรณีเขาล้มลง แล้วอ่าทำท่ามือแกว่งนิดนึง คนร้ายถือมีดอยู่เราจะทำยังไงให้คนร้ายไม่แกว่งมีดมาโดนคนที่จะเข้าจับกุมนะครับ เราก็ค้ำตรงนี้นะครับค้ำตรงนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ค้ำไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คนที่จะใช้เครื่องพันธนาการคือคนนี้นะครับ เออถ้าคนร้ายอ่ะลองลองนี่ปุ๊บอ่ะเอามือเอามือไปไว้ที่เดิมนะครับ อ่าทับยังไง นี่นะครับ แล้วก็ปลดอาวุธนะครับ ปลดปลดเรียบร้อยแล้วนะครับ การการควบคุมนะครับ โดยพื้นฐานแล้วถ้าตำรวจฝึกมานะครับ ปึ๊บตำรวจปุ๊บนี่มาปึ๊บนี่ตำรวจจะไม่ทับจะไม่ทับคอนะครับกลัวคนร้ายเหมือนไอ้เคสคนดำนะครับ เราก็สามารถที่จะ เคสอันตรายอะไรต่างๆเราสามารถที่จะใส่กุญแจมือ เรียบร้อยแล้วเราก็ตรวจค้นตามยุทธวิธีนะครับ ส่วนกรณีที่ว่า จำเป็นอีกระดับหนึ่ง เราก็มีปืนไฟฟ้านะครับ ปืนไฟฟ้านะครับ อันนี้ยังไม่เปิดนะ แต่ถ้าเปิดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่กระสุนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ประมาณหมื่นโวลต์นะครับยังไงก็ร่วงนะครับ อย่างเราเข้าไปชิดคนเมาหรืออะไรต่างๆเราสามารถที่จะ ช็อตได้นะครับ ก็จะช่วย save กำลังตำรวจได้เยอะนะครับ ความปลอดภัยทั้งของตำรวจแล้วก็ของของคนร้ายด้วยนะครับ
ถ้าเกิดผู้ร้ายเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแบบนี้ก็วิ่งไม่ได้ครับต้องฟังดูดีๆนะครับ
อ่า <laughs> อ่าเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ถ้าเกิดผู้ร้ายนะครับมาถนัดซ้ายอาจจะถือด้านซ้ายนะครับไอ้ไม้ตัวเนี้ย
ครับ
ต้องมาอยู่ฝั่งนี้นะครับโอเคต้องดูถ้าผู้ร้ายเนี่ย
ถอยถอยมานิดนึงจะได้มีจังหวะคนร้ายจะได้เวลาเวลาล้มจะได้มีอ่ะขยับมานิดนึงเนาะ ส่วนคนควบคุมนะครับก็จะออกคำสั่งนะครับ อะไรนะครับอ่าอ่า
ไม้ไม้ที่เฉียงลงก่อนตั้งแต่เออ
แป๊บหนึ่งนะ กรณีที่ว่าเราเราเกลี้ยกล่อมทุกอย่างแล้วนะครับคนร้ายไม่ยอม
ดูพอเรียกมาเนี่ยตัวเราอยู่หลังโลกอยู่หลังโลก
เออ
อ่า
นะครับ ถ้าเกิดว่าคนร้ายไม่ยอมจริงๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับเราพูดก็แล้วเราด่าก็แล้วเราขู่ก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับคนร้ายไม่ยอมนะครับ อ่า เราจะออกคำสั่งจับกลุ่มนะครับอันนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงปึ๊บอ่ามาตกอันนี้ปึ๊บ อันนี้อันนี้เข้าอ่ะอันนี้ก่อนปึ๊บอ่าถ้าถ้าสถานการณ์จริงอ่ะไปเดี๋ยวมานิดนึงสถานการณ์จริงไหมจะยาวกว่านี้นะครับเพราะว่าอันนี้เราเอามาสาธิตนะครับมันจะมีข้อต่อที่ยาวกว่า <laughs> ยาวกว่านี้นะครับอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่รอดนะอ่าต่อไปนะครับอันนี้เข้าวางขาอ่าปึ๊บเอาด้านใดด้านหนึ่งก็ได้อ่าเอาด้าน
เอาเลยเอาเลย
อ่าเอาเอาสองข้างเลยอ่า
เดี๋ยวคนอื่นไง
ถ้าสถานการณ์จริงมันจะยาวกว่านี้นะครับต่อไป อันนี้อ่า อ่าถ้าอย่างนี้นะครับเราอย่างนี้ก็ได้นี่นี่ นะ อ่าค่อยๆผลัก แป๊บหนึ่ง อ่าอันนี้ผลักก่อนอ่าค่อยๆผลักเดี๋ยวเดี๋ยวเน้นเน้นตรงนี้อ่าเน้นอ่า แป๊บหนึ่งนะอ่า ค่อยๆผลักอ่าค่อยๆดึง ค่อยๆผลักค่อยๆดึงอ่า ปึ๊บอ่าปุ๊บอ่าตัวง่ามตัวง่ามนี้ อ่าปึ๊บอ่าทับทับข้อแขน อ่า
อันนี้อันนี้เอาเลยลากมา
อ่าอันนี้อ่า
เพราะว่ามันติดได้
อ่าทับทับมืออ่า
ถ้าถ้าเราเข้ามาลงเนี่ยลากเลยเนี่ย เออ ประมาณนี้นะครับถ้าถ้าเรายกขึ้นอย่างนี้นะครับ
มันอาจจะตัดขาเรามันไม่ใช่ไม่ใช่กระบองมันอาจจะเป็นมีดนะครับ
มีด ถ้าเราลากมาอย่างนี้ปุ๊บก็ อ่านี่ก็ล็อกตูด
เราต้องเซฟเรานะครับ
ประมาณนี้แล้วก็
อ่า ทับอ่า
พี่ครับพี่ครับ
ทับปึ๊บ
พี่ลงเลยครับ
ไม่เราต้องกดไปด้วย
อ่าเราเราเรากดไปด้วยนะ
แต่ไม่ต้องกด ไม่ต้องกด
ลบเลยอ่า
ประมาณนี้นะครับ ต่อไป
เดี๋ยวก็ปลดปลดอาวุธก่อน ปลดปลดอ่ากระบฏกระบองอ่าด้วยวิธีไหนอ่าแล้วก็ออกทางไกลๆเราก่อนเอาไว้ไกลเราเอาวางไว้ก่อนก็ได้ก็ได้
โยนไปเลยโยนไปเลย โยนลงไปเลย
อ่า อ่า แล้วก็ปุ๊บอ่ะเคยฝึกไหมเวลาจับคนร้าย เราไม่เป็นไรนะเดี๋ยวสาธิตนะ ยกขึ้นนิดนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยกอ่าปุ๊บอันนี้ออกก่อนอ่าปุ๊บ
ออกไปแล้วก็หันหัน cover cover
อ่าปุ๊บ อ่า ปุ๊บ
เออ
อ่าเราส่วนคนที่ออกแล้วนะครับพยายามกันอย่าให้ไทยมุง
อ่าหันไปนู่น
ให้ไทยมุงมามาลุมลุมคนที่จับนะครับคนที่จับก็ใส่เครื่องพันธนาการนะครับ
อ่า มานี่
อะไรก็ว่าไปนะครับ อย่าให้ใส่ไหม
แล้วแล้ว
จะได้รู้วิธีว่าเอาขึ้นอะไรต่างลองดูไหม
ลางไม่ดีลางไม่ดี
ล้างไม่ดีใช่ไหมโอเคนะครับ อ่า อ่าแล้วหนึ่งเอาออกปุ๊บ ตำรวจก็จะใส่อย่างนี้ปุ๊บตำรวจก็จะค้นนะครับ ปุ๊บ จะค้นอะไรต่างค้นค้นบนค้นล่างว่าเขามีปืนมีมีดอะไรต่างหรือเปล่านะครับสุดท้ายตำรวจก็จะเอาขึ้นอันนี้
ไม่ได้มา cover ดูฝั่งหน้าไม่ให้ไทยมุงเข้ามาเผื่อทำร้ายเขาอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
ดูกัน
เราขึ้นเนี่ยตำรวจก็จะนี่ประมาณนี้อ่าลุก นะครับการเขาบาดเจ็บด้วยอะไรด้วยนะครับถ้าเขาขึ้นแบบมั่วๆเขาอาจจะเจ็บได้นะครับ ถ้าเขาอยู่ในการควบคุมของเราแล้วเราพยายามย้ายเขาบาดเจ็บนะครับ ประมาณนี้
ก็คือโครงการนี้ก็คือโครงการสร้างเครือข่ายนะครับเครือข่ายก็คือเหมือนกับ อาสาทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับในการที่จะป้องกันปราบปรามอาชญากรรมแต่ไม่ได้หมายความว่านะครับ พี่ๆเนี่ยจะเข้าไปจับโจรจับอะไรนะครับก็คือ น่าจะเป็น ผู้ช่วยนะครับอาจจะไปเจอเหตุนะครับ ลักวิ่งชิงปล้นนะครับก็ ไม่ได้ว่าพี่ๆจะเข้าจับกุมนะครับก็อาจจะโทรแจ้งตำรวจนะครับแล้วก็ ติดตามห่างๆดูว่าตอนนี้นะครับเข้าหลังนี้แล้วนะครับออกจากหลังนี้เข้าหลังนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งหนึ่งนะครับพี่ๆก็ยัง อาวุธก็ไม่มีนะครับสอง
กระดูกกระเดี่ยว
นะครับ
<laughs> กระดูกกระเดี่ยวเด้อ
ก็ ก็จะได้เป็นผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยนะครับหรือเอาเข้าบ้านหลังนี้แล้วตำรวจไปถึงปุ๊บ อ่าพี่สาวช่วยหน่อยนะครับก็เงี้ยก็อาจจะเข้ามาร่วมจับกุมนะครับ
ช่วยช่วยได้เยอะนะครับเวลาโทรมาบอกเสื้อสีแดง <laughs> อย่างพี่แป้วว่าเสื้อสีแดงสืบก็เข้าง่ายนะ บอกมอไซค์คันนั้นคันนี้ยี่ห้ออะไรทะเบียนอะไรนะครับเวลาเราบล็อกหรืออะไรต่างมันมันง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีนะครับตำรวจไม่รู้รูปร่างคนร้ายนะครับรูปร่างผอมอ้วนเตี้ยดำผมหยิกหัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับถ้าได้ข้อมูลตรงจุดนั้นนะครับง่ายในการเข้าระงับเหตุแล้วก็อย่างหนึ่งเราสามารถที่จะประเมินสถานการณ์ได้อย่างคนร้ายนะครับ มือเปล่ามีอาวุธไม้ มีมีดหรือมีปืนนะครับคือได้ประเมินสถานการณ์ว่าต้องใช้กำลังระดับไหนแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือตำรวจ จะได้เตรียมพร้อมกำลังนะครับบางเคสอาจจะใช้แค่สองนายนะครับบางเคสใช้สี่แต่ถ้าใช้ไม่ง่าย ก็ ประมาณสี่ สี่ห้าคนนะครับส่วนถ้าอาวุธปืน มันก็มีจะมีเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญการกว่านี้นะครับซึ่งในระดับสน.ก็มีชุดจู่โจมนะครับที่มีอาวุธพิเศษหรืออะไรต่างๆแต่ว่าถ้ามันเหลือบากกว่าแรงเราต้องประสานอรินทราชหรืออะไรต่างๆนะครับเข้า มาระงับเหตุเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสีย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
ครับก็ พอดีมาช้าหน่อยนะครับหลังจากเอ่อไป เปิดพิธีทำพิธีเปิดเอ่ออบรมที่ วัดสิงห์นะครับก็ เราก็เดินทางมาที่นี่นะครับแล้วก็พอดีผมติดธุระกับผู้บัญชาก็เลยช้านิดนึงครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับปีที่แล้วเนี่ยเราใช้ห้องนี้อบรมนะครับปรากฏว่าเป็นห้องเก่าแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ทีมงานกตตรนะครับของสน.ท่าข้ามแล้วก็ภาคีเครือข่ายนะครับของ ภาคเอกชนในพื้นที่สน.ท่าข้ามนะครับก็ช่วยกับปรับปรุงเนี่ยห้องประชุมก็ได้ห้องประชุมใหม่มานะครับก็ ของเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมมันมันมันมีปลวกกินอะไรกินนะครับก็ ก็ได้ห้องใหม่มาแล้วก็ ก็ถือว่าปีนี้ที่มาอบรมก็อบรมห้องใหม่แล้วกันนะครับใช้งบประมาณล้านหกได้มาตรงนี้ที่ปรับปรุงไปนะครับ แล้วก็ เท่าที่ฟังวิทยากรนะครับก็ ก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆนะครับที่เสียสละเวลามานะครับ ฟัง ก็ถือว่าเป็นฟังนะครับแล้วก็มารับรู้แล้วก็ สิ่งที่ได้รับรู้แล้วก็วิทยากรที่ให้ความรู้ไปนะครับก็น่าจะมีอยู่หลายเรื่องนะครับ แล้วก็หวังว่าความรู้ที่ได้วันนี้นะครับก็ สามารถที่จะนำไปใช้ ในการดูแลชุมชนนะครับ ที่เรามาอยู่เนี่ยผมอยากจะให้เดี๋ยวอยากจะให้ทางทีมงานทสนะครับ สร้างรายกลุ่มไว้นะครับรายกลุ่มภาคีเครือข่ายนะครับ ก็เอาไว้แจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับอันดับแรกก็เกี่ยวกับความเดือดร้อนในชุมชนปัญหาต่างๆนะครับที่เกิดขึ้น เมื่อรับรู้แล้วนะครับเราก็มาช่วยกัน แก้ไขปัญหานะครับเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย คนที่รู้ดีที่สุดก็คือพวกท่านที่อยู่ว่าเป็นผู้นำชุมชนหรือเป็น ผมไม่แน่ใจว่ามี ภาคเอกชนที่ นอกจากเป็นภาคเอกชนแล้วมีในส่วนของของ หน่วยงานของรัฐหรือเปล่านะครับจริงๆอยากจะได้หน่วยงานของรัฐมามาด้วยนะครับอย่างเช่นพวกครูพวกอาจารย์อะไรพวกนี้นะครับ ก็
มีครับอาจารย์สองท่าน
มีไหมครับ
มีครับอาจารย์ว่ายังไงครับ
อาจารย์มีไหมอ๋อขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างพวกสกสขอะไรแต่แต่แต่ถ้าเกิดเราไประดับนั้นมันมันได้ดีนะครับยิ่งดีแต่ว่ามันมันโอกาสที่เขาจะมีเวลาสละเวลามาเนี่ยเพื่อมารับรู้ปัญหาในชุมชนในพื้นที่เราเนี่ยมันมันน้อยบางทีภารกิจเขามันเยอะนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วสำหรับความรู้ที่ได้ไปวันนี้นะครับก็หวังว่า พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่มานั่งณที่นี้นะฮะ ก็จะใช้ความรู้ที่ได้เนี่ยนะครับไปดูแลชุมชนแล้วก็โดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารระหว่าง ตำรวจสน.ท่าข้ามเองนะครับในกิจกรรมต่างๆแล้วก็ในชุมชนนะครับเพื่อนำมา ช่วยเหลือ แล้วก็แก้ปัญหาในชุมชนนะครับ ให้ เรียบร้อยแล้วก็ ให้พี่น้องในชุมชนนะครับมีความสงบแล้วก็ช่วยกันดูแลในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ก็มันก็คือบ้านของเรานะครับก็ฝากไปด้วยผมเองก็คงจะไม่มีอะไรกล่าวไปมากกว่านี้ก็หวังว่าโอกาสหน้าก็คงจะได้รับความร่วมมือในการทำงานแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแล้วก็แก้ไขความเดือดร้อนของชุมชนของทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ